ก่อนนะที่จะเข้าไปจดทะเบียนเราต้องคิดชื่อร้านและในส่วนที่เราจะขายมาก่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องตั้ม Channel อีกครั้งนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปจดทะเบียนการค้านะครับก็เนื่องจากเราเปิดร้านใหม่นะครับเป็นร้านวิทยาการไฟฟ้านะครับวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับไปจดทะเบียนการค้าและมาดูว่าการจดทะเบียนการค้าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับโอเคเราจะไปจดทะเบียนการค้าที่อบต.กันเลยครับผมไป ก่อนที่เราจะไปจดทะเบียนการค้ากันนะครับก็ฝากเพื่อนนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องลุงตั้ม Channel ที่เกี่ยวกับร้านขายของชำนะครับโอเคเราไปกันจริงๆดีกว่าครับผมไป ครับเอ่อก็เรากำลังจะไปที่อบต.นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ที่ในเขตไหนก็ไปอบต.ในเขตอำเภอนะครับหรือว่าเป็นเทศบาลอะไรประมาณนี้นะครับที่อยู่ใกล้บ้านท่านเอกสารในการจดทะเบียนการค้าก็จะมีจะมีก็พวกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของตัวเองนะครับและในส่วนของผมนะก็จะเป็นในส่วนของโฉนดที่ดินนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เช่านะครับแล้วก็โฉนดที่ดินก็ไม่ได้เป็นของตัวเองนะครับแต่เป็นของเอ่อพ่อตานะครับก็ต้องเอาในส่วนของเอกสารของพ่อตาไปด้วยนะครับก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านและก็สำเนาโฉนดที่ดินหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินนะครับแล้วก็ เลขที่ตั้งของที่เราเช่าอาศัยอยู่นะครับก็สำเนาตัวนั้นมาด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นร้านเช่าแบบเช่าหรือเช่าร้านค้านะครับก็ใช้สัญญาเช่าร้านนะครับในการไปจดทะเบียนการค้าโอ้และอีกอย่างหนึ่งนะครับ รูปหน้าร้านนะครับผม ถ่ายหน้าร้านแล้วก็ของในร้านไปสัก สามสี่ รูปนะครับปริ้นไปนะครับผมอ่ะโอเคเราไปที่ อบต.กันดีกว่าครับผมไป ครับตอนนี้เราก็ถึงหน้าอบต.แล้วก็จะเข้าไปจดทะเบียน การค้ากันนะครับแต่ก่อนนะที่จะเข้าไปจดทะเบียนเราต้องคิดชื่อร้านแล้วก็คิดในส่วนที่เราจะขายมาก่อนด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับไปเราไปข้างใน ต้องกลับไปให้พ่อเฒ่าเซ็นอย่างนึงครับก็ลืมนี่ครับผมเขาเรียกว่า หนังสือยินยอม ให้ใช้สถานที่นะครับผู้ที่แบบไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่า สัญญาเช่าในการเช่านะครับก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับให้เจ้าของที่นั้นเซ็นด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปให้ พ่อตาเซ็นใหม่นะครับผม เดี๋ยวกลับมาใหม่ ตอนนี้เราก็ได้เอกสารครบเรียบร้อยนะครับจากพ่อตานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีสัญญาเช่านะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือใครที่มีสัญญาเช่าก็จะต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ให้เช่าด้วยนะครับแล้วก็เอาสัญญาเช่ามาแนบครับผมโอเคเราไปข้างในดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาการมาจดทะเบียนการค้าหรือว่าจดทะเบียนพาณิชย์นะครับก็เสียค่าในการจดนี่ครับ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆคนไหนนะที่เปิดร้านขายของชำร้านใหม่นะครับ ก็รีบไปจดก็ได้ครับ เสียค่าธรรมเนียมในการจด ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ก็ทำให้ถูกต้องไว้จะก็จะดีกว่าครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ไปก่อน เอ้ยอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องลุงตั้ม Channel วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ